ศาลา
ไม่หรอกเราไป train ใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องให้เราวิ่งแต่มันต้องยี่สิบยี่สิบครั้งยี่สิบชั่วโมงมันต้องมีครบทั้งวิ่งทั้งดึงทั้งทุกอย่างเลย มันได้ยี่สิบยี่สิบวันวันละชั่วโมงยี่สิบวันน่าจะได้อยู่สี่สิบชั่วโมงได้เพราะว่าสองเดือนน่าจะปิดวงพอดีกินรถอ้ายกินเลยกินเลยกินเลย
พอ
หาเขาอ้ายเผามันพร้อมใจแล้ว
เศร้า
ตอนนี้ผมเจ็ดสิบสองใช่ไหมเจ็ดสิบสองยี่สิบชั่วโมงครอบคลุมทุกอย่างก็น่าผมจะเอาให้เหลือประมาณสักหกสิบสองประมาณนี้เจ็ดแปดเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหกสิบหกเก้าหกแปดเจ็ดหกหกหกห้าหกสี่หกสามสิบโล <laughs> สิบโลจิบจิบไม่เราก็ลดไปเราก็ลดไปเลยไงลดไปเลยสิบโลถ้าถ้ามันผอมเกินไปเราก็กินอีกนิดนึงให้มันพอดีไงลดเผื่อกิน
ลาพอหาเขา
อ้ายเผามันพร้อมใจแล้วอันนี้พี่เขาตอบมาคือผมทักไปสี่สี่เทรนเนอร์แค่พี่เบนซ์ปาลีชาติชนะชนะชาติสีขาวที่ทำให้เราเสียใจเพิ่นเห็นให้น้ำตาไหลย้อนความหลายใจของเจ้าเธอกำไปมั่วผู้ชายทั้งที่เจ้านั้นบ่ได้มาอ่อนเบนสุภาชัยปะนะแล้วเจ้าไปเอากับเขามาบอกกับเฮาบ่ได้ตั้งใจ
คืออัปสราลงฟ้า
กายตาพยาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นด้านยังเสินจนหลงสาวพลาผู้ขากายดินเธอกินดาวจนว่าลืมเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าได้บ่นะ
หรือต้องใส่
ภาษาสวรรค์
คงมีผู้บาพิเศษเป็นเหตุเหตุให้พอกันมาปรากฏกายต่อหน้า
นาชามพัน
งามจนว่าอยาก
หันตานี้ คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นเดินอย่างเสินจนหลงสาวพลาผู้ขากายดินเธอกินดาวจนว่าลืมเขาความหลังข้างเก่า ซาแต่เกละแม่นเอาอย่างท่านวัดเดินงานจนย้อยหยาดหยาดจิตอัศจรรย์ใจเจ้า และจากแม่นบุญนั้นไหลที่ไม่ไกลเออไว้จองเจ้าจังลองมาอีก
ยืมภาพเพียงเงา คือถือมนต์ต่อให้หลงไหลมัวเมา อีปอทางเจ้า หรือต้องเอาไปคืนฟ้า
โดนแล้วเหรอ โดนแล้วเหรอ เอาอะไรดี ได้หนึ่งชิ้นได้หนึ่งชิ้นแต่ว่าเลือกได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระเป๋านะ ป้านแบบ ฉัน ดูเครื่องสำอางผมสิ ไม่เป็นระเบียบมากบอกเลย ขี้เกียจจัดแรกๆได้สองวันเท่านั้นแหละ อืมเอาอะไรดีพี่การเอาอะไร ยังไม่กินครับ มึงบอกซะ ลิปครับ ลิปเหรอ ลิป มี ลิปมีสองแท่งอ่ะ <laughs> มีอันนี้สองแท่ง ไหนแล้ว น้องอยู่ในรถยังไม่เอาลงเลยยังไม่ขนของลงจากรถเลย แม่มักน้องปีใหม่โอ้ มาไปอยู่ซะแม่
อัปสราลงฟ้าายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นเดินอย่างเสิร์นจนหลงสาว
แท่งขวา แท่งนี้เหรอ ขวาผมนะ
พลา ผู้ขาดังนิ่ง
ขวาผมนะ
ดาวจนว่าลืมเขาความหลังครั้งเก่า ซาแต่กี้ละแม่นเอาอย่างทางวัดจะงามจนย้อย
ทาแบบไหน
หยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า
ทาแบบ เต็ม ทา
ละจากมันบุญอันใดจึงได้ใกล้คือไผจองเจ้าจังลองมา
ทา <laughs> ทาแบบขอบบนแบบ อย่างนี้หรือว่าทาปากปกติ
ยืนทาบเพียงเงา คือถือมนต์ตองให้หลงไหลมัวเมาผิดบ่ถ้าหากเจ้า
ทาแบบข้างหน้าเลย
คืออัปสราลงป่า
ขอบบนครับ
กายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลก
เออ
เดินอย่างเสินจนหลงสาวพลา
แต่ละมือแต่ละเดย์ เปลี่ยนลูกก่อนโอ้ย
ผู้ขาดังดินพินดาวจนว่าลืมเขาความหลังครั้งเก่า
อันนี้ออกอ่ะ
ซาแต่กี้ละแม่นเอาอย่างทางวัดจะงามจนย้อยหยาดหยาดแสนอัศจรรย์ใจเจ้า ละจากมันบนอันใดจึงได้ใกล้หรือไผจองเจ้าจังลองมายืนทาบเพียงเงา คือถือมนต์ตองให้หลงไหลมัวเมาผิดบ่ถ้าหากเจ้า
มันเป็นลิปมันมันไม่ค่อยถ้าลิปแมทมันจะแบบ
ต้องเอาไปคืนฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่ไง อันนี้ก็เป็นลิปเหมือนกัน มีอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เดี๋ยวผมดูก่อนใน เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ เช็ค มัน <laughs> ว่ากล่าวไม่เข้าปากเลย กินข้าวยังที่บ้านไม่อยากกิน มีถ้าพี่บอลจะมากินนี่เดี๋ยวผมไปจัดการ คำนำหน้าเป็นนาย คำนำหน้าเป็นนาย แต่เธอสดใสมันดอกยา เขียนคิ้วเขียนตา เขียนคิ้วเขียนตา หลายคนเฝ้าจับจองยิ่งในสยาม แต่พี่ไม่ค่อยตามรักนวลน้องสาวสองของอา เธอสวยดังเทพธิดาเธอสวยดังเทพธิดาเหมือนลงจากฟ้าร้อยปีมีคนช่างสวยเยี่ยมจนดังสายฝนที่ล่วงลงมากระทมลงดินให้มีดินตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชาย โอ้คิดว่าฝันว่าสิงามป่านนี้ พี่ทับจะพงหัว ใหญ่ขึ้นมาจะมางามไม่ลีใหญ่ขึ้นมาจะมางามไม่ลีจ้าชายคนดีโอ้ยมีมีของอาย พี่ยังคงรักรักเธอถึงเป็นสาวสอง ยังอยากครอบครองเพราะน้องมีคำหน้าเป็นนาย ยุคเมืองใจพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ ดี นี่เพิ่งโดนปากเลยนะแต่ถ้าโดนเยอะๆเราบอกเลย <laughs> ไม่อยากจะคิดสภาพตัวเองเลยตอนเนี้ย ขามันเป็นตะคริว เห็นกันมาตั้งแต่น้อยบ่คิดบ่ฝันและสิงามป่านนี้แต่นั่นก็ซื้อว่าเจ้าชายผู้ใหญ่ขึ้นมาและซื้อว่าไม่มีแต่กี้ก็มากุนตาแม่นและผู้ใหญ่ขึ้นมาจะมากุตาบาบีบางหำเล่นน้ำน้ำกัน <laughs> ป้าไม่ได้แล้วนี่ทำไมป้าไม่ได้แล้วนี่ ทำไมป้าไม่ได้แล้วนี่จ้าจ้าเอา พี่ยังคงรักรักเธอถึงเป็นสาวโส ไม่ออกไปรวดไหมพี่ เพราะน้องมีคำหน้าเป็นนาย ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้ ดี เออ หกหมดแล้วแป๊บหนึ่ง หัวไม่แดงหมดแล้ว แม่ออกไปซะไปอีเดียว แม่ออกไปฟังงาน ปีใหม่ซะ เจ้านั้นต้องเป็น เมีย เอเลียแม่แม่ไปแม่ไปซะ เสียงดีเสียง <laughs> นอนอยู่ทุ่งนาพนา เอ้ยอย่าก็ว่าคักโพด ปาก ขอให้บอกเจ้าทำทุกอย่างงั้นแม่ คือตอนนี้แค่ปากนะ <laughs> ยังไม่ไปตั้งหน้านะ อืม สีปากจาก โจตันติโล ไม่นี่มันมีแบบ เกมให้เล่นไงครับคือถ้าเราส่งเจ็ดเก้าเก้าขึ้นไปใช่ไหมเราจะได้แบบ อายไลเนอร์ เนี่ย ขีดตรงไหนก็ได้ที่อยู่ตรงหน้านะครับแล้วก็แปดเก้าเก้าขึ้นไปก็จะเป็นสีทาตาตามใจชอบเลยที่ผมมี ถ้าพันห้าขึ้นไปคือได้หมดทั้งกระเป๋าแต่งหน้าผมเลย ทักทายครับสวัสดีครับทุกคนนะครับไปเจ็ดร้อยคนด้วยนะครับ เลิศ <laughs> ทุกคนผมคิดไม่ออกแล้วผมจะร้องเพลงอะไร บาทนี่ คือ ปากไปแล้วนะ ปากไปแล้ว รออีกว่าผมจะโดนอะไรบ้างมาอีกแล้ว แต่ละมื้อแต่ละเดย์ สีปากก็คือเก่าหอยสีแซด เขียนชื่อเนาะ อายไลเนอร์ครับ ทำไงอะอายไลเนอร์ทำไงเนี่ย เจ็บท้องก็ไปหาหมอ โอ้ แม่สัตว์ฟิวสิ จะมากรีดกงกรีดตาอะไร ตัวเองไม่ได้เลือก สิบสองเจอกันโอเคแม่ผมสิบ่ไปใส่ผมสิถามแม่อีนี่ตั้งแต่ตีห้าเลย ต่อไปเพลงผสมร้องไม่ได้อะ